ถามที่ 11 ครั้งที่ 58 ตอบปัญหาคุณทราย ถึงข้อที่ 8 ให้ตัดวัฏสงสาร ขอเชิญผู้ที่ใฝ่ใจธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร รับฟังต่อไปได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสารเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคน คราวนี้จะไม่พูดมากแล้วคืออยากจะความรู้สึกอาตมาอยากให้พวกเราเนี่ยนึกถึงพุทธเจ้าปริวิตกไง เยอะแยะมากมายเพราะธรรมะเนี่ยมันลึกซึ้งอ่ะเอาละไม่ทวนแล้ว นะ เนี่ยอยากจะให้ ตอกย้ำท่องได้ท่องเลยจดได้จดเลย นะฟังหลายๆครั้งแล้วจดเลยจดแล้วท่องจำให้ได้เลย ว่าเธอได้ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ได้ยาก แล้วเธอจะบรรลุไอ้สิ่งที่ได้ยาก นะเอาต่อแล้วกัน ภิกษุณีก็มีท่านคิดเอง เอ๊ะเราหัวโล้นเราเป็นสมณะ ภิกษุณี ศรีสุปจารานะ เอ๊ะหัวโล้นเรางมงายเราหลงไปเปล่าเนี่ย คือท่านตอบย้ำตัวเองไงเอ๊ะเราหลงไปหรือเปล่า ท่านก็พูดหาเหตุผลไง ไอ้นี่มารเนี่ยไอ้จิตนี่จิตเลวจิตมันขัดขวางเรานะเนี่ยจิตไม่ดี <coughs> บอกว่าเจ้าลัทธิภายนอกศาสนาเนี่ย <coughs> เจ้าลัทธิภายนอกศาสนาเนี่ยย่อมจมอยู่ในทิฏฐิทั้งหลาย เป็นความเห็นน่ะ เป็นทิฏฐิความเห็น ซึ่งยังไม่ได้พิสูจน์ เราไม่ชอบใจธรรมะพวกเขาหรอก พวกเขาเป็นคนไม่ฉลาดในธรรม พระพุทธเจ้าอุบัติ ในตระกูล ในศากยตระกูล ไม่มีบุคคลอื่นมาเทียบ ทรงครอบงำสิ่งทั้งปวง นะบรรเทาเสียซึ่งมาร ไม่ปาชัยในทุกสถาน พ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง <laughs> นะไม่มีตัณหาและทิฏฐิอาศัยนะ มีพระจักษุจักษุคือจักษุมีห้าตามีห้าตานะ มังสาจักษุคือตาเนื้อ ทิพยจักษุตาทิพย์ปัญญาจักษุคือตาปัญญา อีกสองตาสมันตะพุทธจักษุกับสมันตะจักษุนี่ก็บอกพระเจ้าเราไม่ต้องไปยุ่งอ่ะ เรายุ่งแค่สามตารู้นะ พระจักษุทรงเห็นธรรมทั้งปวงบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นกรรมทุกอย่างหลุดพ้นเพราะ ไอ้กรรมนี้มัน กรรมที่หลุดพ้นคือกรรมที่ทำให้เราไปติดไปยึดไปผูกพันนะแต่กรรมที่จะช่วยบอกสอนคนอื่น มันไม่มีไม่กรรมแล้วท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้วไง ก็สลายไปท่านทำเพราะว่า ปรารถนาดีที่จะท่านมีเมตตาที่จะสอนให้คนพ้นทุกข์พ้นจากวัฏสงสารเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นกรรมของท่านแล้ว ท่านหมดกรรมแล้ว สิ่งที่ท่านทำนี้เป็นปกติของท่าน นะ หลุดพ้นจากพีชะแล้ว นะ พีชะนี่คือ ผลไม้ต้นผลไม้ออกช่วยเหลือคนให้ความร่มเย็นให้อาหารอะไรตามแต่พันธุ์ของมัน ตามแต่ภาคแต่ละคนจะมีอะไรบางคนเป็นทุเรียนแหลมจับไม่ดีตำมือนะ บางคนเป็นมะม่วง บางคนเป็นแล้วแต่พระอาตมาเปรียบเทียบให้ฟัง แล้วแต่ภริยาแต่ละคนจะมีอะไรอะไรต่ออะไรให้ฟังนะ หลุดพ้นพระธรรมเป็นที่สิ้นอุปธินะเป็นหลุดพ้นจากธรรมที่เอาไปติดไปยึดไปผูกพันอย่างอาตมาสรุปไปเนี่ย พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นศาสดาของเราเราชอบใจคำสอนของพระองค์ มารวิบากเป็นทุกข์เสียใจจิตของท่านเองไอ้ลัทธิอื่นจบ ก็หายไปไอ้จิตที่จะ แวบไปว่าจะเอ๊ะมัน งมงายไหมเนี่ยนะก็หายจากตัวของท่านเอง ก็เป็นมารนะ เอาต่อไปข้อ9เสลาสูตรว่าด้วยเสลาภิกษุณี เหมือนกันไปบิณฑบาต มาฉันแล้วก็ เสด็จไปไอ้เข้าไป ในราวป่า มาแล้วเข้ามาเลย ท่านคิดเอง ใครสร้างร่างกายนี้ผู้สร้างร่างกายนี้อยู่ไหนร่างกายเกิดที่ไหนร่างกายดับที่ไหน นะเสร็จแล้วตรงนี้ก็ นี่ใครหนอเนี่ยนี่มาในจิตไม่ดีเนี่ย ก็พิจารณาเอง ร่างกายเนี่ยตนเองก็ไม่ได้สร้างผู้อื่นก็ไม่ได้สร้างอาศัยเหตุจึงเกิดขึ้นเพราะเหตุดับ เพราะเหตุดับ ก็ดับกายองค์ประชุมของกาย นะมันเกิดเพราะเหตุกายมันไม่ใช่กายตัวเรามันหมายถึงไอ้สิ่งที่เราไปติดไปยึดผูกพันเนี่ยนะมันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไร อ๋อเพราะเราไปติดไปยึดไปผูกพันมันก็เกิดถ้าเราดับเหตุได้เราไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันกายก็ดับ ก็คือก็ไม่มี พีชาชนิดใดชนิดหนึ่งที่บุคคลหว่านลงในนาอาศัยเหตุสองประการคือรดดินและยาง และก็พืชนะและยางดินจึงงอกขึ้นฉันใดขันธ์ธาตุและอายตนะหกเหล่านี้ก็ฉะนั้นเหมือนกันอาศัยเหตุเกิดขึ้นเพราะเหตุดับ มันก็ดับ มารู้เอ๊นี่รู้รู้ทัน ก็เลยหายไป หายไปจากจิตของท่านเอง ข้อ10นะ ข้อ171หน้า227วชิราสูตร ตรงนี้จำคำเนี้ยที่ชอบพูดกันเสมอเสมอ ซึ่งเป็นคำพูดของภิกษุณีอรหันต์ภิกษุณีนะ ไปบิณฑบาตฉันเสร็จก็กลับมาไปนั่งที่ราวป่าภายหลังพัด เข้าไปในป่าอัมพวันเพื่อพักกลางวัน ลำดับนั้นมารผู้มีบาปก็ประสงค์ให้วชิราภิกษุณีเกิดความกลัวสะดุ้งขนพองสยองเกล้าเกิดให้วิตกกังวลนะ ประสงค์ให้เคลื่อนจากสมาธิให้วิตกกังวลให้มันฟุ้งซ่านนะว่างั้นเถอะ ก็เลยกล่าวว่าใครสร้างสัตว์นี้ผู้สร้างสัตว์อยู่ที่ไหนสัตว์เกิดที่ไหน สัตว์ดับที่ไหนวชิราบอกไอ้คนคิดอย่างนี้นี่มันยังโมหะอยู่นี่หว่าไอ้โมหะเนี่ยคือมาร <laughs> มารก็เลยมีเหตุผลตอบมารไปว่า ตอบตัวเองที่ไม่รู้ว่ามารเอ่ย ทิฏฐิของเจ้าเชื่ออะไรเป็นสัตว์ กองแห่งสังขารล้วนๆนี้ บัณฑิตจะเรียกว่าสัตว์ไม่ได้เลย <coughs> เมื่อขันธ์ทั้งหลายมีอยู่การสมมติว่าสัตว์ก็มีได้ เหมือนคำว่ารถมีได้เพราะประกอบไปด้วย ส่วนต่างๆเข้าด้วยกันอันหนึ่งทุกข์เท่านั้นละเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นละดำรงอยู่ ทุกข์เท่านั้นละแปรผันไปนอกจากทุกข์ไม่มีสิ่งใดอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรอื่นดับ เนี่ยทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นระดับไปเนี่ยเราจะเคยได้ยินอย่างนี้บ่อยๆเป็นคำพูดของวชิราอาตมาก็จำวชิราวุธ <laughs> ภิกษุณีวชิราเรามานึกถึงโรงเรียนวชิราวุธโรงเรียน ในวังนะวชิรา ภิกษุณี ชื่อวชิราเป็นคนตรัส ก็มาพูดกันทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์นั้นดับไปนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิด แล้วเธอจะทุกข์ไงเธอยังไม่เห็นทุกข์เธอยังดินดีพอใจเพลิดเพลินในสิ่งเธอไปติดไปยึดไปผูกพันล่ะ แล้วเธอจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีไงสัตว์แสวงหาที่เกิด แล้วเมื่อไหร่จะพ้นจากวัฏฏะ อาตมาทิ้งบอกว่ายากไง ต่อไปนี้อาตมาอ้างพระไตรปิฎกหลายพระสูตรนะจะรวบรวมไว้ แต่ละพระสูตรเนี่ยพูดถึงโทษภัยของกาม พูดถึงโทษภัยของความที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันลื่นลมยินดีเพลิดเพลินกับมันเนี่ย นะ กามเห็นสิ่งทั้งหลายอะ ที่น่าปรารถนาน่าใคร่ชวนให้รักใช่ใคร่พาใจให้เราไปกำหนัดไหลหลง ไอ้การจะชอบอะไรในมือถือเนี่ย ก็เป็นกามนะ <laughs> เป็นกามชนิดหนึ่งนะ เพราะเธอไปยินดีพอใจเพลิดเพลินกับไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นั่นนะ นี่ก็เป็นกาม ปฏิบัติธรรมมันต้องอุทิศกายและใจไงไม่ต้องไปอะไรอื่นหรืออุทิศกายและใจอย่างเดียวหลุดพ้นอย่างเดียว ต้องอุทิศทั้งกายและใจ ไม่ประมาทคือทำให้ได้ผล มีความเพียรอุทิศกายและใจไม่นานก็จะบรรลุ แต่ส่วนใหญ่คนจะไม่ยอมอุทิศทั้งกายและใจหรอก จะดูนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้หรอก นะ ต้องอุทิศกายและใจ อ้าวอเนญชาสปายสูตรเล่มที่14ข้อ185หน้า222มหาสุญญตสูตรนะ พิจารณาว่านิวรณ์5อุปทานขันธ์5กามคุณ5เนี่ย เป็นเท็จ เนี่ยอาตมาจะย่อนะมันเยอะอะ เป็นเท็จนะถ้าเธอจดได้จดแล้วพิจารณาใคร่ครวญดูมันจริงไหม จดไว้หน่อยก็แล้วกันเป็นเท็จ เป็นของล่อลวง ว่างเปล่า ว่างเปล่า ไม่ยั่งยืนไม่ยั่งยืน คอยก่ออันตรายคอยก่ออันตราย นะเลือนหายเลือนหายซ้ำเพื่อให้ผู้สนใจจดไว้หน่อย แล้วเธอไปค้นดูในพระไตรปิฎก เล่ม14ข้อ66หน้า72เล่ม13ข้อ42หน้า43เล่ม23ข้อ56หน้า349เล่มที่20ข้อ117หน้า359อันนั้นมันก็รวบรวมไว้แต่ละสูตรแต่ละสูตรมันรวบรวมให้ได้คิดเนี่ยไอ้กามมันมีลักษณะอย่างไร คอยก่ออันตรายคอยก่ออันตราย เลือนหายเลือนหาย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกขัง อนัตตาไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนความไปติดไปยึดไปผูกพันนะไม่ใช่ไม่มีตัวตนเรามีตัวตนเรามี เป็นของที่ไร้แก่นสารไร้แก่นสาร เป็นที่บ่นถึงของคนพาล เป็นที่บ่นถึงของคนพาล นะคนพาล เป็นอาพาธเป็นทรุดโทรมเป็นของศูนย์ นะนี่เล่ม17แล้ว เล่ม17หน้า218เป็นโคจรเป็นโคจรเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อเป็นบ่วง กามเป็นบ่วง วิสัย ของมารมันเป็นวิสัยของมาร มีบาปอกุศลธรรมอยู่ในนั้น คืออภิชฌาวิสมะโลภะ เพ่งเล็งกล้าละโมบให้สนใจจมใจตน มีบาปอกุศลธรรมอยู่ในนั้นอยู่ในกามนะคือหนึ่งอภิชฌาวิสมะโลภะเพ่งเล็งกล้าละโมบให้สนใจตน พยาบาท มีความไม่พอใจมีความโกรธมีโทสะอยู่ในนั้น ไม่สมใจก็โทสะแล้วมึง ไม่เอากูมึงตาย มึงนอกใจกูมึงตาย <laughs> โทสะ ฆ่าแกงกันเธอไปดูเถอะ โอ้เยอะแยะมากมายปวดหัวมันมากเกินไป สาลัมพะมันมีการแข่งดีอยู่นั้นฉันสวยกับเธอ ฉันที่สวยกว่าเธอ <laughs> ว่าไป เนี่ยมันจะมีการแข่งดีอยู่นั้นน่ะ นี่ดีกว่าไอ้นี่ดีกว่าไอ้นั่นดีที่สุดว่าไป เล่ม30ข้อไอ้หน้า427เล่ม34ข้อ1065หน้า272เล่ม10หน้า286เล่ม9หน้า540ไอ้ข้อ546หน้า239เล่ม9หน้า548ไอ้ข้อ548หน้า240 กล่าวโดยสรุปว่าเป็นโทษ เป็นภัย เป็นโครงกระดูก นะเธอก็พิจารณาเปรียบเทียบเอาแต่มาขยายมันก็โอ้โหอีกจะยาวแค่นี้ก็57เข้าไปแล้วนะ ยังไปไม่ถึงไหนพอออกจากวัฏฏะมันไม่ใช่เรื่องง่ายไง เป็นชิ้นเนื้อ ชิ้นเนื้อก็จะแย่งชิงกัน เป็นหลุมฐานเพลิง ให้แต่ความร้อนเป็นคบเพลิงถือทวนลมวิ่งมันก็ร้อนเหมือนนั้นนะ ต้นไม้ผลดกมันก็จะแย่งจะตัดกันต้นไม้ก็จะพังได้ เป็นความฝันเป็นความฝัน เป็นของที่ยืมเขามาเป็นของที่ยืมเขามา เอาเธอยินดีพอใจเพื่ออะไรเพลิดเพลินอะไรก็แล้วแต่มันเป็นชั่วคราว <laughs> พอถึงเวลาเธอก็คืนเขา มีแฟนก็เลิกกันเอาจริงไม่จริง อาตมาดูเขาพูดอะไอ้ตอนแรกนี่ก็ เป็นชาวเกาะ ไปไหนก็ไปด้วยกันไปด้วยกัน ต่อไปก็ อะไรนะ เดี๋ยวนึกก่อน เอาต่อไปเขาบอกเป็นชาวสวนคือเดินสวนไปสวนมาไม่คุยกันละ ในสุดก็เป็นชาวไร่หรือเธอจะไปไหนก็ไปเบื่อเต็มทนแล้ว <laughs> เป็นความบ่นของผู้หญิงอะนะ เนี่ยมันก็อย่างนี้แหละ <coughs> แล้วยังไง ผู้หญิงก็ต่อไปเป็นคนดีรักเดียวใจเดียวต่อไปก็เกิดเป็นผู้ชาย ไอ้ผู้ชายที่หลายใจรักคนนู้นชอบนี้ก็เกิดมาเป็นผู้หญิง ก็สลับกันเนี่ยเกิดเป็นชายเป็นหญิงอย่างเงี้ยแต่ก่อนจะเป็นชายเป็นหญิงเป็นมนุษย์นะต้องเกิดเป็นหมูหมากาไก่ก่อนนะเป็นสัตว์ทั้งหลายก่อนนะพอเสร็จจากตรงนั้นมาถึงเกิดมารับใช้เป็นเนี่ย เจ้าชู้มันก็จะเกิดเป็นผู้หญิงให้เห็นทุกข์มั่ง โอ้ยนิทานชาดกเยอะแยะ นะก็สลับไปสลับมาเงี้ยไม่มีวันจบวันสิ้นออกจากวัฏฏะ การออกจากวัฏฏะจึงไม่ใช่ง่ายไง นะ กามนี่เหมือนต้นไม้ผลดกเหมือนความฝันเหมือนของที่ยืมเขามา มันก็อดอธิบายไม่ได้อะพออธิบายเสร็จมันก็จะยาวไปอีก เป็นโลกแหม ต้องมาอยู่ด้วยกันนะเธอจะได้ฟังให้หูเฉาเลย <laughs> แต่นี้อัดเนี่ยมันโอเคนะเขาก็เมตตาให้แล้วนะ TikTok เนี่ย เป็นโรคภัย เป็นเปลือกตมเป็นโรคภัยเป็นเปลือกตมเป็นหัวฝีรอแตก ตอนแรกขึ้นมาตุ่มนี่คันเกาแล้วมันเพลินดีนะ มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโอ้ยแต่นี่เจ็บปวดอะดิเคยเป็นฝีกันไหมล่ะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโอ้ปวดบวมแล้วใหญ่ใหญ่ใหญ่ แตกเพ่ เป็นหัวฝีเป็นดั่งลูกศรลูกศร ไปอดอธิบายไม่ได้แล้ว <laughs> ยิงไปไปเจอเหล็กเจออะไรแข็งๆอะไรก็แล้วแต่ลูกศรก็พังหมด เหมือนเหยี่ยว เหมือนเขียงสับเนื้อสับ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 ไปเนื้อเหมือนเขียงถูกมีดสับไปเรื่อย เป็นที่พัวพันเป็นหัวงูพิษ เป็นการอยู่ในครรภ์เพราะเกิด บ่อยๆเดี๋ยวเกิดไปครรภ์หมาครรภ์หมู ครรภ์ของคน รับใช้วิบากไป ดิ้นรนเล่าร้อน เบียดเบียน นะ การอยู่ในครรภ์ดิ้นรนเล่าร้อนเบียดเบียน บีบคั้นกดดัน เธออกหักนะเหมือนคนทรายที่มีเนี่ยบีบคั้นกดดันเธอต้องดิ้นรนไปหาหมอดูเอ๊ะทำไมมันนอกใจเราวะ <laughs> บีบคั้นกดดัน หลงมืดบอดเนี่ยจะไปหาคนที่เขามาแก้ทุกข์ให้ ศาสนานี่แก้ไหมตะวันตกแก้ดีกว่า ถ้าแก้ดีกว่าเธอก็จะไปสงสัยอะไรก็ทำตามเขาสิก็จบแล้วแสดงแก้ไม่ดีกว่าจริงๆอ่ะ <laughs> ฟังอาตมานี่แก้ดีกว่านะจริงๆนะ 5 ล้าน เอาไปเลย นะโสดาบันแน่นอน มีฟังทุกตอนทั้ง YouTube TikTok มีเงื่อนไขข้อเดียวเชื่อฟังทำตามเห็นผลแค่นั้น ถ้าเห็นผล5 ล้าน ที่22 ไร่ เป็นท่ารับใช้เธอ4 คนพอไหมเอามากกว่านั้นก็ได้ คนที่สำเร็จแล้วเนี่ยเขายืนยันได้ไงเขาถึงพร้อมสละเงินสละที่ดินให้ เขาเชื่อมั่นว่ามันได้ผลจริง นะอันนั้นไม่ยกตัวอย่างอ่ะเธอมารู้จักแล้วมาคุยเขาเองแล้วกัน นะหลงมืดมนกระทำหรือใช้ในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นของชีวิต นะเธอดูแล้วกันถ้าติดนะ มันจะฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยเห็นไหมล่ะ <laughs> นายกบางประเทศเนี่ย ไอ้พ่อเขาโกงประเทศไปเยอะแยะมากมายให้ลูกลูกก็โอ้โหใช้วันละเท่าไหร่ ไปต่างประเทศเอาเงินรบไป12 ล้านอาหารแต่ละมื้อแต่ละมื้อ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็ใส่ของนี่โอ้โห ราคาแพงๆทั้งนั้นเลย นะ แหมไม่พูดแล้วพอ <laughs> จะเป็นคนแก่บ่นไปอีก หลงมืดบนนะหลงมืดมน กระทำหรือใช้ในสิ่งที่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นของชีวิต นะ เห็นผิดไปว่าเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัดไหลหลง เห็นผิดไปว่าเป็นสิ่งที่มันน่ารักน่าใคร่ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดไหลหลง ที่สวยๆลองไม่อาบน้ำดูสิ เอาต่อให้ลิซ่าด้วยเอา <laughs> อาตมาก็แม่ ไม่พูดเยอะ ผ่านดีกว่า กระหายไข้อยาก <coughs> กระหายไข้อยากหวงแหน ติดยึด หวงแหนติดยึด ผูกพันผูกพันติดพัน ติดพันกำหนัดดินดี นะกำหนัดดินดี <coughs> ถ้าไปหมกมุ่นลุ่มหลง นะ งมงาย นะทำให้ไปหมกมุ่นกับมันทำให้เราหลงงมงาย ในสิ่งที่ไร้สาระ ในสิ่งที่ไร้สาระเช่น เราก็จะบังคับควบคุมตนเองไม่ได้ <coughs> ซึ่งต่างก็เป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยแก่ตนเองและผู้อื่น งั้นเราจะต้องยังไง ต้องไม่ปรุงแต่งหนึ่งไม่ปรุงแต่งสองไม่หวั่นไหว สามไม่ต้องดิ้นรนไปใฝ่ฟ้าหามันสี่ไม่ถือตัวห้า ไม่กำหนดหมาย เราต้องใช้สังกัปปะเจ็ด ตักกะดำริ วิตกะดำริจะออกนะไม่ใช่ดำริที่จะเอา ต้นท่าต้นธรรมคือสังกัปปะเจ็ดนี่แหละตักกะดำริ สังกัปปะดำริมากขึ้น ตักกะด้วยสังกัปปะอัปปนาแน่วแน่ ตักกะ วิตกะ สังกัปปะเป็นความคิดและอัปปนาแนบแน่พยัปปนาแนบแน่น เจโสพิโลปนาปักใจมั่นจึงเป็นวจีสังขาราที่เราจะไปพูดไป ทำอะไรก็แล้วแต่ <coughs> มันจะรวมตัวเป็นโลภโทสะโมหะ เป็นอมิตรเป็นศัตรูเป็นเพชฌฆาตมันจะรวมตัวเป็นโลภะโทสะโมหะ เป็นอมิตรคือไม่ใช่มิตร เป็นศัตรูเป็นเพชฌฆาตเป็นข้าศึกในและนอก <coughs> เป็นตัวก่ออันตราย จะทำให้เรากระวนกระวายกระสับกระส่ายกระเสือกกระสน นะหนึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ สองทำให้จิตเรากำเริบสามทำให้เราไม่รู้จักเหตุ ไม่รู้จักผล เขาบอกความรักนี่ไม่มีเหตุผลนะ <laughs> ลิเกมันตาต่อตาเจอก็ประสบความรักแล้ว <laughs> เด็กๆก็ชอบดู นะห้าเป็นภัยเกิดจากภายใน เอาไว้ต่อคราวหน้า อนุโมทนาสาธุ